ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mark Record นะครับผมวันนี้เรายังอยู่กันที่เมือง Fuji จังหวัด Shizuoka นะครับผม
Vlog เที่ยวเมือง Fuji นี้เป็น อี พี ที่ สอง ตอนจบของ Fuji Vlog สองพันยี่สิบสี่ ใครยังไม่ได้รับชม อี พี แรกที่เราพาไปฟาร์มสตรอเบอรี่สามารถไปรับชมกันก่อนได้นะ
นี่ใหญ่มาก ดูสิอ๋อ
ลูกใหญ่มาก
ส่วน อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวรอบๆเมือง Fuji กัน
ไทเซกิจินะครับผมอลังการมาก ดินแดนของ Sakura เลยนะครับผม
โดยช่วงที่พวกเราไปคือเดือนเมษายน เป็นช่วงฤดู Sakura พอดี บอกเลยว่าสวยมาก ฟินสุดๆ แต่ทริปนี้ไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะเมือง Fuji ยังคงต้อนรับเราด้วยฝนตกแบบ non-stop ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย <laughs> ถ้าพร้อมที่จะตะลุยชม Sakura และเที่ยวรอบๆเมือง Fuji กันแล้ว ไปเริ่มกันเลย
ก็ในวันนี้นะครับผมพวกเรานะครับจะพาทุกคนนะครับมาตามชม Sakura เดือนเมษายนกันรอบๆ Fuji นะครับผมก็อาจจะไม่ได้รอบขนาดนั้นเนาะก็ไปดูจุดที่มันบานแล้วนะครับผมเพราะว่าพวกเรามาช่วงต้นเมษายนนะครับมันก็ยังไม่ได้ full bloom มากเนาะในสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับแต่ว่าที่นี่นะครับผมต้องบอกว่าบานแล้วนะครับผมไปเริ่มรับชมกันเลยนะครับ จุดแรกนะครับผมพวกเราพาทุกคนมาที่วัดไทเซกิจินะครับผมต้องบอกว่าเป็นวัดที่อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับผมเท่าที่ดูพรีวิวมาเนี่ย Sakura ที่นี่เริ่มบานแล้วนะครับผมเราก็เลยมากันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะแต่เท่าที่ดูด้านหน้าไม่แน่ใจว่าใช่พันธุ์หลักโยชิมิหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ และแน่นอนนะครับเห็นพวกเราสามคนกางร่มแบบนี้นะครับบรรยากาศอึมครึมแบบนี้นะครับเพราะว่าฝนมันตกทั้งวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับทุกคนดูพยากรณ์แล้วเนี่ยมันจะตกยันถึงตีสองเลยนะพวกเราก็เลยจำเป็นต้องมาถ่ายทำ Sakura ท่ามกลางสายฝนกันนะครับผมผมดูด้านหลังสิครับคือวัดไทเซกิจินะครับผมอลังการมากว้าว <laughs> Enjoy บอ Enjoy บอคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นวันอะไรนะฮะแต่ดูเหมือนวัดด้านในเนี่ยจะปิดนะครับไม่สามารถขึ้นไปได้แต่ว่าก็ใครมาเนี่ยก็สามารถมาจอดรถและเดินเข้ามาดู Sakura ได้นะครับ คนตรงทางเดินเนี้ยสวยมากๆเลยนะใครที่มาวัดไทเซกิจินะฮะห้ามพลาดทางเดินนี้เลยนะเดินเข้ามาจากวิหารนิดนึงนะจะเจอนี้เลย
Three, two, one.
นี่เมื่อกี้พี่ผู้หญิงคนนั้นนะฮะเขามาอธิบายพื้นที่รอบวัดให้เราแบบละเอียดมากแถมเอาแผนที่ให้เราด้วยเนาะใจดีมากตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นไกด์หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เลยนะเขาเป็นแค่คนญี่ปุ่นที่มาวัดนี้เฉยๆนะครับผมเออเขาอธิบายให้เราแล้วยังถ่ายรูปให้เราแบบใช่ใช่ใช่เต็มไปหมดเลยนะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาบอกว่าเดินสิบห้านาทีคือเนี่ยพื้นที่วัด
วัดใหญ่มากเมื่อกี้วิหารที่เราเห็นนั่นคือวิหารเล็กนะครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้คือวิหารเล็กนะที่เราเดินมาจากที่จอดรถนะฮะและตอนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะที่สวยๆนี้เนาะก็คือประตูหลักนะครับผมทางเดินเมนเกตนะครับที่จะไปวิหารหลักด้านหลังของเราฝั่งนู้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเดินต่ออันนี้ก็ยังไม่ใช่อันใหญ่สุดนะเดี๋ยวต้องเดินไปอีกประเด็นคือแบตกล้องจะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปเก็บฟุตหลักตรงวิหารใหญ่กันเลยดีกว่านะฮะไป
จะอยู่ด้านหลัง
และนี่ก็คือวิหารหลักนะครับของวัดไทเซกิจินะครับผมเรียกว่าใหญ่อลังการแบบสุดๆไปเลยนะฮะ
แข่งกับ Fuji เลย
เออแข่งกับ Fuji เลยและด้านขวาของวิหารนะครับผมนะถ้ามองไปจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเห็นไหม เห็นไหมอันนั้นคือฐานของ Fuji ซังซึ่งตอนนี้ฝนตกนะฮะเมฆก็เลยบังหมดเลยนะฮะวิธีไหว้นะครับผมให้คำนับก่อนเนาะแล้วพูดคำว่าโคนิชิวะนะฮะก็เหมือนเป็นการสวัสดีก่อนนะฮะหลังจากโคนิชิวะนะฮะก็พูดว่านัมเมียวโฮเล่งเคี้ยวนะฮะกีพี่คนญี่ปุ่นเขาสอนนะครับผมเราไม่ได้รู้กันมาก่อนหน้านี้นะหลังจากนั้นก็คำนับแล้วก็ถือเป็นการมาไหว้ศาลเจ้าเป็นที่เรียบร้อย
นำเขาบอกว่าแบบจะเสริมเรื่อง Big Happiness
อ๋อทำให้ก็อวยพรอวยชัยกันไปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะวัดนี้นะครับก่อตั้งมากว่าเจ็ดร้อยปีแล้วนะครับผมเมื่อกี้พี่คนญี่ปุ่นเมื่อกี้เล่าให้ฟังหมดเลยนะฮะถึงจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเพราะว่าพี่เขาก็พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นกลับมาเยอะเหมือนกันนะครับผมบรรยากาศรอบๆวัดถือว่าเงียบสงบมากเลยนะเงียบจนถึงขั้นวัดปิดเลยนะครับผม <laughs> ด้านบนก็คือวันนี้ขึ้นไม่ได้นะครับเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเปิดวันไหนบ้างแต่พี่เขาก็บอกให้เดินขึ้นมาดูได้นะแต่ก็จะเดินมาได้แค่ตรงนี้นะครับก็มาเห็นความโอ่อ่าอลังการของวิหารนี้นะครับสามารถมาเดินชม Sakura รอบๆวัดได้ซึ่งยังมีอีกหลายพื้นที่มีเจดีย์ห้าชั้นอยู่ตรงนู้นด้วยนะซึ่งจะใช้เวลาเดินไปอีกสักพักเลยนะครับผมแต่ละที่ก็ไกลกันพอสมควรเลยใครมาก็เผื่อเวลามาเยอะๆเนาะวันนี้เรามาเน้นเก็บ Sakura ก่อนเนาะเพราะว่าวัดปิดนะครับ
อืม Sakura ข้างหน้าก็สวยมากแล้วก่อนขึ้นมา
ใช่เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันต่อนะครับ Sakura รอบ Fuji ที่บานแล้วนะ
ตรงเนี้ยสวยมากเลยเนาะ ถ้าเกิดใครมีเลนเทเลอะยืนจากตรงเนี้ย <laughs> แล้วตัวนางแบบไปยืนตรงนู้นถ่ายลงไปอะสวยมากเลยนะ
แต่เรา
ไม่มี
เราไม่มีเลน tele นะครับใครมีเลน tele ลองมาถ่ายกันดูนะ
ไม้ต้นนี้สูงมาก เหมือนไม้ป่าเลยอ่ะ
สูงเนาะ
มีมอสเต็มเลยอ่ะ
เออในกล้องมันอาจจะดูไม่สูงนะแต่พอเทียบกับเนี่ยเรายืนอยู่บนบันไดขั้นด้านบนนะ
รอบๆวัดไทเซกิจิมีบรรยากาศที่เงียบสงบมีวิหารที่มองแค่ภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ใครที่มาช่วงวัดเปิดมาคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะว่าพวกเราต้องกลับไปซ้ำไหมแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปฤดูอื่นๆบ้างแบบฤดูหนาวหิมะตกคงฟินน่าดู Sakura ของที่นี่มีค่อนข้างหลากหลายสายพันธุ์และหลายๆต้นก็ดูจะมีอายุมากๆต้นใหญ่มากๆเลยล่ะรวมไปถึงต้นไม้ต้นอื่นๆที่สูงตระหง่านให้บรรยากาศแบบอยู่ในป่าลึกอันแสนสงบจริงๆใครที่มาเมือง Fuji อย่าลืมปักหมุดวัดไทเซกิจิไว้ใน list กันด้วยนะ
ตอนนี้ฝนยังตกนะแล้วก็เรายังอยู่กันในเขตวัดของวัดไทเซกิจินะครับผมตรงนี้เรียกได้ว่ากว้างขวางใหญ่มากเป็นแบบดินแดนของ Sakura เลยนะครับผมใครที่ต้องการมาชม Sakura แนะนำวัดไทเซกิจิเลยนะเพราะว่าเขากว้างขวางใหญ่โตมากๆเลยนะพื้นที่ของวัดนะฮะแล้วก็แน่นอนครับผมถ้ามาในวันที่ฟ้าเปิดไม่ใช่วันที่พายุฝนฟ้าคะนองแบบที่พวกเรามานะฮะมองไปตรงนู้นจะเป็นวิวฟูจิซังนะครับผมซึ่งเป็น background ให้กับ Sakura โนหนึ่งเลยนะฮะเรียกได้ว่าจะสวยงามอลังการมากๆเลยนะฮะแต่วันนี้บารมี Fuji ไม่มานะครับผมก็ดู Sakura ท่ามกลางฝนตกไปก่อนเนาะดู Sakura ท่ามกลางฝนตกกับพวกเราไปก่อนนะทุกคนสวยมากเลยอ่ะมันเยอะมากๆเลยมันสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะเรียกได้ว่าเขาทั้งลูกของลูกนี้เลยนะเขาปลูก Sakura หมดเลยครับผมแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงเนาะอาจจะต้องเป็นคนที่เช่ารถขึ้นมานะครับผมเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เหมือนจะรถสาธารณะไม่แน่ใจว่ามีมาถึงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยสะดวกมากๆเลยครับที่จอดก็คือเขาก็ขับขึ้นไปจอดบนสนามหญ้าบนอะไรกันได้เลยนะตอนนี้ก็เริ่มมีรถมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมเปอร์เซ็นต์การบานนะครับผมให้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะมันยังไม่ได้ full bloom ขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ารออีกประมาณสัก สี่ถึงเจ็ด วันนะฮะไม่ไม่น่าถึงเจ็ดวันน่าจะ สี่ห้า วันน่าจะ full bloom แล้วล่ะเรามาต้นเมษายนนะครับผมทีมสงกรานต์ก็อาจจะต้องลุ้นหน่อยนะฮะว่าจะร่วงหรือยังนะครับผมแต่ว่าสวยจริงนะอยากให้มาใครที่ดูคลิปนี้ถ้าพวกเราอัพทันนะฮะถ้าพวกเราตัดคลิปเร็วนะฮะก็ตามรอยมาได้นะกลางเดือนเมษายนน่าจะยังทันนะฮะ ในวันที่ฟ้าเปิดถ้าเห็น Fuji จะสมบูรณ์แบบมากเลยครับผม จุดต่อมานะครับตอนนี้เราวาร์ปกันมาที่น้ำตกชิราอิโตะนะครับผมเป็นน้ำตกที่น้ำมาจากภูเขาไฟ Fuji นะครับผมถ้าเห็นด้านล่างนี้นะครับด้านล่างด้านล่างไม่ใช่ด้านล่างนะฮะ น้ำเชี่ยวมากนะฮะเป็นเพราะว่าฝนตกนะครับผมและเราอยู่บนสะพานไม้หน้าทางเข้าไปดูน้ำตกชิราอิโตะนะครับผมนี่เลยไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะครับผมเดินเข้าไปอีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึงจุดชมน้ำตกชิราอิโตะนะครับผมไปกันเลยมีว่าแต่เราจะพาทุกคนไปดู Sakura ไม่ใช่เหรอมาโผล่
มาน้ำตก
มาโผล่น้ำตกได้ไง
มันใกล้ๆกัน
อ๋อโอเคมันใกล้ๆกันถือว่าเป็นโบนัสแถมนะครับทุกคนนี่เลยเดี๋ยวตอนนี้ต้องเดินอีก
นั้นเหรอ
สี่ร้อย เมตรนะฮะซึ่งไปได้สองทางนะฮะจะเลือกไปเส้นทางธรรมชาติทางป่าตรงนู้นนะฮะหรือจะไปถนนตรงนี้นะฮะเอาไงดีหมามิเอาหมามิจ้วงละหมามิเหมือนจะเดินทางถนนนะทุกคนดู <laughs> โอเคหมามิบอกว่าเดินขอเดินทางถนนเพราะว่ามีคนเดินนำไปก่อนแล้วอันนี้ฝนก็ยังไม่หยุดนะฮะส่วนร่มนะฮะถ้าทุกคนสังเกตสีจะเปลี่ยนไปนะฮะจากสีดำเป็นสีฟ้านะส่วนหมามิจะเป็นสีใสนะฮะเพราะว่าเราไปตรงไหนนะฮะเรายืมตรงนั้นเอานะฮะเราไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> เมื่อกี้ของวัดก็มีให้ยืมเยอะมากเลยเนาะเออส่วนตรงที่น้ำตกนี้นะฮะตรงที่จ่ายค่าจอดรถนะฮะเขาก็มีให้ยืมนะครับค่าจอดรถเสียห้าร้อยเยนนะครับผมต่อคันนะไม่ใช่ต่อคนไปเดินต่อนะฮะอีกสี่ร้อยเมตร let's go โอ้ ว้าว ทุกคนครับตอนนี้นะฮะมัมมี่นะครับเขาเสนอว่าให้ผมกับน้องไมอานะไปอยู่ตรงสะพานข้างล่างอันนี้นะครับเออโคตรไกลเลยนะทุกคนแต่ยังไงเดี๋ยวเราต้องเดินลงมาอยู่แล้วใช่ปะ
อ๋อเดี๋ยวมันมีรอข้างบนคนเดียว
อ้าวไม่ดีไปด้วยกันสิ <laughs> โอเคเดี๋ยวฝากกล้องไว้ที่นี่นะ
ได้
โอเคแล้วเดี๋ยวมามีกับน้องไมอาลงไปอยู่ข้างล่างหรือมามีไปเดี๋ยวดีๆถ่ายให้
ฮะ ไม่ไม่ไม่
<laughs> โอเคยังไงจุดสิ้นสุดเราต้องไปดูน้ำตกอยู่แล้วไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะ
น้ำตกชิราอิโตะเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟ Fuji เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ Fuji ฮาโกเนะอิสุได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะพร้อมกันกับภูเขาไฟ Fuji อุทยานแห่งชาติ Fuji ฮาโกเนะอิสุและทะเลสาบรอบ Fuji ทั้งห้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก น้ำตกชิราอิโตะได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นมีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มีต้นกำเนิดมาจากหิมะที่ละลายลงมาจากภูเขาไฟ Fuji กลายเป็นม่านน้ำตกขนาดใหญ่ สายน้ำที่ไหลลงมาดูพลิ้วไหวราวกับผ้าไหมสีขาว ดังความหมายของชื่อน้ำตกชิราอิโตะนั่นเอง
เดินมาตรงสะพานนะครับผมมองไปด้านข้างแบบนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่อยู่เนอะและยิ่งฝนตกแบบนี้ด้วยนะครับผมยิ่งทำให้รู้สึกว่าน้ำมันไหลแรงมากขึ้นเยอะขึ้นแต่ว่ายังปลอดภัยนะเขายังปล่อยให้นักท่องเที่ยวลงมาเดินชมจุดท่องเที่ยวจุดวิวได้อยู่นะเออไม่ใช่ว่าไม่ปลอดภัยนะครับผมเออสวยงามอลังการดี และนี่คือน้ำตกชิราอิโตะโนะซากิครับ นะครับผมน้ำสีฟ้าน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมติดนิดเดียวนะครับเขาติดป้ายนะครับห้ามเข้านะครับผมก็เท่ากับว่าอดเล่นนะครับ <laughs> ใครจะเล่นหนาวขนาดนี้นะฮะแต่ว่าน้ำมันน่าโดดจริงๆนะถ้าเกิดอากาศแบบบ้านเรานี่น่าโดดมากๆเลยไปเดี๋ยวเราไปหา Sakura ต่อจริงๆระหว่างทางเหมือนจะมีต้น Sakura ด้านบนด้วยนะฮะแต่ว่ามันยังไม่บาน <laughs> ใครๆมากลางเดือนเมษาก็ขอให้เจอขอให้เจอนะครับ Sakura ไปจุดต่อไปกันครับ อีกน้ำตกนะครับที่อยู่ติดๆกันเลยนะครับตอนแรกนึกว่าต้องเดินไกลนะครับนั่นคือโอโดเมะโนะทากิ Waterfall นะครับผมเป็นน้ำตกสายตรงสายเดียวเลยนะฮะลงมาด้านล่างก็คือน้ำเป็นสีฟ้าน่าเล่นอีกแล้วครับทุกคนน่าโดดลงไปมากเลยเนาะเออแต่ว่าก็น่าอย่างว่าอากาศมันหนาวไปที่จะเล่นน้ำนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเขาห้ามนะครับเขาห้ามนักท่องเที่ยวเล่นน้ำนะฮะน่าจะครบตรงนี้แล้วฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้เดินป่าต่อนะครับผมเห็นมีเส้นทางหลุดสำหรับเดินป่าด้วยนะใครที่พอมีเวลาและวันที่อากาศดีๆไม่ฝนตกถล่มแบบแบบวันนี้ที่พวกเรามานะฮะก็ลองเผื่อเวลาไปเดินเล่นในป่ากันดูนะธรรมชาติเขาสวยงามมากๆนะฮะต้นไม้เก่าแก่เยอะมากไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันต่อครับผมแจ้แดนและตอนนี้เราก็วาร์ปมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดชม Sakura ริวเกนบูจินะครับผมเป็นจุดที่อยู่ริมแม่น้ำอุรุยนะครับผมซึ่งเป็นจุดอีกจุดหนึ่งยอดฮิตมากๆนะครับจุดนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มาเมือง Fuji จะต้องไม่พลาดเลยนะครับผมเพราะว่าริมแม่น้ำนี่คือสวยงามมากๆนะฮะมีดอกสีเหลืองๆเป็น prop ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วก็บวกกับสายน้ำที่ไหลค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเพราะว่ามีฝนตกไม่หยุดมาสองวันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะฮะ จุดนี้นะครับก็คือเราสามารถลงมาจนถึงน้ำได้เลยนะครับผมอ่าแต่ก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะดินก็จะค่อนข้างเป็นทรายดินร่วนๆนะครับเออสวยมากบรรยากาศดีมากเลยนะลูกเนาะดูสิมองไปดูตรงนู้นสิสวยมากอากาศก็ดีมากๆถ้าไม่ติดว่าฝนตกนะเออและตรงด้านหลังของเรานี่นะครับคือสะพานริวเกนบูจินะครับที่นี่ก็เลยตั้งชื่อตามสะพานนี้เลยนะครับเป็นจุดชม Sakura ริวเกนบูจินะครับถ้าใครขับรถมาเหมือนพวกเรานะฮะด้านบนริมถนนนั่นเห็นไหมฮะสามารถจอดรถได้หมดเลยนะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ประมาณสองคนนะฮะคอยช่วยโบกคอยดูแลด้วยนะครับระวังนะทรายยวบนิดหน่อยค่อยๆเดินกันนะ Sakura ที่นี่ก็น่าจะเป็นพันธุ์หลักด้วยเนาะหมามีเนาะเนาะเพราะว่าดอกมันจะออกดูขาวๆนิดนึงจะแซมชมพูตรงกลางนิดหน่อยนะทำให้ดูแบบ soft ๆนุ่มละมุนนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกพันธุ์บานเร็วพวกคาวาสึ Sakura พวกนั้นจะออกชมพูแป่นกว่านี้นะในความรู้สึกผมนะน่าจะใช่นะน่าจะเป็นพันธุ์โยชิมินะหมามีเนาะซึ่งพันธุ์ส่วนใหญ่ที่ปลูกในญี่ปุ่นนะฮะที่เขาเรียกกันว่าเป็นพันธุ์หลักก็คือพันธุ์โยชิมินั่นแหละซึ่งก็น่าจะเป็นพันธุ์นั้นแหละที่นี่ <laughs> น่าจะนะใครรู้มาคอมเมนต์บอกด้วยนะทางเดินมันจะเป็นโขดหินของแม่น้ำอ่ะเนาะก็ต้องเดินระวังกันนิดนึงนะครับอ่าแต่สิ่งที่ได้ก็คือวิวนี้เลย จุดนี้นะครับต้องบอกว่าสามารถถ่ายได้หลายวิวหลายมุมมากๆเลยนะไม่ว่าจะมุมกับแม่น้ำนะฮะมุมกับดอกสีเหลืองตรงนี้ก็สวยมากๆเลยนะทุกคนต่อให้คนเยอะนะฮะก็เดินเดินหามุมเอาก็น่าจะได้ภาพกันนะครับตรงนี้ก็มีน้ำไหลลงมาด้วย จุดถ่ายตรงริมน้ำนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะแต่ว่าอาจจะต้องลงไปชิดกับน้ำนิดนึงแล้วก็น้ำค่อนข้างเชี่ยวใครที่มาถ่ายอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะไปที่สะพานตรงนู้นนะฮะที่เมื่อสักครู่นะฮะมีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะฮะแล้วก็มองย้อนกลับมานะสะพานตรงนั้นชื่อว่าโทไคโดะนะครับผม เดี๋ยวเราต้องทำการเบิกรถเข็นกันก่อนนะฮะเพราะว่าเดินไกลเหมือนกันนะมีเนาะ
ใช่เดินไกลเหมือนกันน่าจะเกือบห้าร้อยเมตรได้มั้ง
เออ
จากที่จอดรถนะ
โอเคไป ทุกคนทางเดินจากสะพานริวเกนบูจิมาทาไคโดะนะฮะเป็นอุโมงค์ Sakura เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ถ่ายรูปที่สวยมากอีกแล้วว่าจุดถ่ายรูปเยอะมากเลยนะฮะตรงนี้ถึงว่าเขาฮิตกันมากๆเลยนะแต่วันนี้เนื่องจากว่าฝนมันตกตกหยุดหยุดนะฮะคนก็เลยไม่เยอะมากนะฮะก็ถือว่ามีความโชคดีในความโชคร้ายเออ เมื่อกี้สอบถามคุณลุงเจ้าหน้าที่นะครับสะพานนี้อ่านว่าทากิโดะนะฮะทากิโดะบาชิแล้วก็เป็นสะพานที่มีรถวิ่งจริงๆด้วยนะแต่ว่ามันจะแคบนิดนึงนะฮะใครที่มาถ่ายรูปมาเดินเล่นนะฮะก็ระวังรถด้วยนะฮะแต่ก็มีคุณลุงช่วยดูแลอีกเต็ปหนึ่งนะครับผมที่ญี่ปุ่นนะเจ้าหน้าที่เขาจะดูแลดีมากเขาก็จะแบบประจำจุดคอยดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยนะฮะแล้วตรงนู้นก็เป็นทางเดินอีกแล้วทุกคนยาวไปตลอดแม่น้ำเลยนะฮะแม่น้ำอุรุยนะฮะ ว้าย ง่วงแล้วเหรอคะ เดี๋ยวไปนอนบนรถเนาะตรงนี้นะฮะวนสะพานทากิโดะนะครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะฮะเพราะว่าหลายๆคนนะฮะที่มาก็จะมาถ่ายมุมนี้เลยครับทุกคนนะฮะหรือว่าเราอาจจะเดินลงไปข้างล่างก็ได้นะแต่ว่าวันนี้นะฮะทางเดินเหมือนจะปิดนะฮะไม่แน่ใจว่าถ้าลงไปถ่ายข้างล่างนะฮะก็จะได้วิวแบบสวยมากๆเลยนะทุกคนแต่บนนี้ก็สวยแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญนะหมามีเนาะถ้าเกิดว่าอากาศมันไม่ได้เลวร้ายแบบนี้นะฮะเราจะเห็นฟูจิซังด้วยนะคะทุกคน
แปะรูปให้
ใช่มันจะเป็นรูปประมาณนี้ เรามาสี่วันนะฮะเราได้เห็นฟูจิซังแค่ชั่วโมงเดียวนะฮะชั่วโมงเดียวจากบนห้องด้วยนะบนห้องนอนนะฮะนกตัวนั้นคือเขาเล็งปลาหรือว่าอะไรอะหรือว่าเขาแค่สะบัดปีกให้แห้ง <laughs> เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งที่สะพานทากิโดะกันด้วยโรแมนติกมากๆเลยอะแต่ก็ต้องแอบคนนิดนึงนะเพราะว่าคนมาเรื่อยๆนะฮะต้องรอจังหวะกันหน่อยละเมื่อกี้เจอคนไทยใช่ไหมฮะแล้วเขามาขอให้ถ่ายรูปให้หน่อยแล้วเขาบอกว่าแฟนเขาอะดูช่องเราด้วย <laughs> รู้สึกจั๊กจี้เขินๆยังไงไม่รู้นะ
ช่องที่ไม่ค่อยออกคลิป
<laughs> นานๆจะ on สักคลิปหนึ่งฮะเดือนละคลิปนะฮะต่อไปนี้ก็น่าจะทำคลิปได้ถี่ขึ้นนะใช่ไหมคะจะให้เดี๋ยวนี้ตัดนั่งตัดคลิปให้ไหมคะขึ้นอยู่กับคนนี้นะฮะเป็นหลักเลยนะฮะว่าคลิปจะ
หรอ
on เร็วหรือ on ช้านะฮะและสำหรับใครนะฮะที่กำลังจะมาช่วงกลางเดือนเมษาที่ริวเกนบูชินี้นะครับที่เมือง Fuji นี้นะครับตอนนี้มันยังไม่ full bloom ร้อยเปอร์เซ็นต์นะน่าจะอีกประมาณช่วงช่วงกลางเดือนเมษาน่าจะยังทันนะฮะยังไงก็อย่าลืมลองมาดูกันนะผมเชื่อว่าตรงนี้จะทำให้ทุกคนอิ่ม Sakura เลยนะครับผมและก็ขอภาวนาให้ทุกคนเห็นฟูจิซังเป็นวิว background ด้วยนะฮะจะได้สมบูรณ์แบบ perfect บอกพวกเรานะครับผม เป็นไรคะอ้อนเหรอ อ้อนเหรอคะ หรือว่าง่วงเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วตอนแรกก็แอบคิดนะว่ามันจะยังไม่บานหรือเปล่านะฮะที่ Fuji นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ในโตเกียวจะบานก่อนนะฮะแต่พอมานี่ช่วงต้นเมษาก็ถือว่าบานแล้วนะ แม่คะเมื่อยเหรอลูก เออ และตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะโรมินะครับผมนอกจากจะเป็นสวนสาธารณะแล้วนะครับยังเป็นอุทยานด้วยนะทุกคนต้นไม้จะเป็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะและด้านหลังของเราก็จะเป็นต้น Sakura นะครับผมบรรยากาศที่นี่นะฮะต้องบอกว่าร่มรื่นมากๆนะฮะเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็แน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ชม Sakura ได้ค่อนข้างหลายต้นเลยนะตั้งแต่ลานจอดรถเข้ามาเนี่ยมี Sakura เยอะมากเลยนะฮะแล้วดูฝาท่อสิฝาท่อเป็นรูป Fuji ด้วยอ่าไงกิมมิคของแต่ละเมืองนะฮะฝาท่อก็จะบอกเอกลักษณ์ของเมืองนั้นๆนะครับผมต้นไม้ก็คือดูเก่าแก่มีมอสขึ้นนะก็จะมีสถาปัตยกรรมด้วยนะฮะอ่ามีงานศิลปงศิลปะด้วยนะฮะนี่ก็จะมีต้นแต่ละต้นที่เขาปลูกไว้ด้วยนะฮะ ชอบไหมคะ Sakura เยอะไปหมดเลย
ถ่ายรูปให้หน่อย
ส่วนสูงของต้น Sakura ตรงนี้นะฮะก็คือลงมาถึงล่างล่างเลยนะเนี่ยเกือบเท่าน้องไมอาเลยนะฮะแต่ต้องระวังนะอย่าไปโดนนะลูก ต้องบอกเลยนะครับใครที่อยากจะมานั่งชิลๆแบบฮานามิเทศกาลนั่งดู Sakura นะฮะที่สวนฮิโรมินี้นะครับผมเขาจะมีพื้นที่ให้สามารถนั่งปิกนิกได้แบบเยอะมากเลยนะฮะแต่อันนี้คนยังไม่เยอะด้วยทุกคนอาจจะเป็นเพราะอากาศมันยังชื้นๆฝนมันยังตกเม็ดเล็กๆอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้วล่ะแล้วก็มีน้องๆนะฮะใส่ชุดกิโมโนมาถ่ายรูปกันตรงนู้นด้วยนะน่ารักมากนะฮะ ภายในสวนฮิโรมิแห่งนี้นะครับเขาก็จะมีอุทยานมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับมีแบบเหมือนแสดงเป็นบ้านโบราณสถานต่างๆนะครับแล้วก็มีอาคารสีฟ้าด้านบนเมื่อกี้สวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็มี Sakura อยู่รอบๆสวนเต็มไปหมดกระจายอยู่ไปทั่วเลยนะฮะใครที่ต้องการมาชม Sakura แล้วก็ได้ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมฮิโรมิพาร์คแห่งนี้นะฮะแนะนำเลย เอาจริงๆนะฮิโรมิพาร์คแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสวนที่กว้างพอสมควรเลยนะอาจจะต้องเผื่อเวลาในการเดินเล่นในการชิลมากกว่านี้นิดนึงนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือฝนมันเริ่มตกอีกแล้วนะฮะก็เลยให้น้องไมอากับมามิกลับไปรอที่รถก่อนนะฮะส่วนผมมาเก็บ footage แป๊บนึงเออใครที่มาที่นี่ก็เผื่อเวลาไว้สักสองชั่วโมงน่าจะกำลังดีนะชิลๆพักผ่อนหย่อนใจนะฮะหรือมากกว่านั้นนะถ้าเกิดว่าอยากเข้าชมพิพิธภัณฑ์ให้ครบนะครับ แจนและแล้วเราก็ขับรถมาถึงที่สุดท้ายของ vlog นี้แล้วนะครับนั่นก็คือศาลเจ้าฟูจิซังฮงกุเซนเกนนะครับผมเป็นศาลเจ้าที่ดังมากๆนะครับสำหรับชม Sakura ใครมาเมือง Fuji นะฮะต้องมาเนาะเออเป็นที่ที่แบบ
มันสวยอ่ะ มันสวยใช่
อืม เนี่ยแค่เดินมาหน้าทางเข้าก็สวยมากๆแล้วนะฮะ แล้วตรงนี้เขามีทางลงไปลอยกระทงด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเรานะไม่มีลอยกระทงนะที่นี่น้ำใสมาก น้ำใสอู้น้ำเย็นด้วยนะไม่แน่ใจว่าน้ำนี้มาจากหิมะที่ละลายบนภูเขาไฟ Fuji หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมืองนี้ก็เมือง Fuji ซิตี้ใครที่มีเด็กเล็กมานะครับไม่ต้องกังวลเลยนะเขามีสถานที่ให้แบบเด็กๆวิ่งเล่นสบายใจเลยครับอยากจะเสียงดังอยากอะไรตรงนี้มีลานกิจกรรมนะครับผม
ศาลเจ้าฟูจิซังฮงกุเซ็นเกนไทฉะเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากๆอายุมากกว่าพันปีเลยนะสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สถิตของเทพเจ้าที่จะคอยคุ้มภัยจากการระเบิดของภูเขาไฟ Fuji นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นศาลเจ้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาคเลยและแน่นอนเป็นแหล่งรวมต้น Sakura ที่มีอยู่มากกว่าห้าร้อยต้นเลยทีเดียว
บริเวณรอบๆศาลเจ้านะก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะอันนี้ก็มีแผนที่ให้ดูด้วยแต่จุดที่มี Sakura เยอะที่สุดและเป็นไฮไลท์ของ Sakura นะฮะก็จะเป็นริมน้ำเนาะที่เราไปถ่ายเมื่อตอนทางเข้านะฮะยาวมาจะถึงหน้าทางเข้าศาลเจ้าหลักแล้วก็จะมีต้นด้านในที่เราถ่ายในศาลเจ้านี้ด้วยนะครับก็
ต้นไหนคือต้นที่เจ้าชายมาปลูกนะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าปลูกด้านหน้าที่เจ้าชายชินเซนอะไรสักอย่างมาปลูกถ้าใครรู้ว่าต้นไหนก็มาบอกด้วยนะน่าจะเป็นเจ้าชายอะไรสักอย่างของในญี่ปุ่นเขานะถ้าใครรู้มาคอมเมนต์บอกด้วยนะอันนี้ไม่มีข้อมูลจริงๆขออภัยด้วยนะฮะศาลเจ้าแห่งนี้นะครับมีอายุเกือบเกือบ สองพัน ปีแล้วนะทุกคนเรียกได้ว่าเก่าแก่มากๆเลยเนาะและยังเป็นที่เชื่อกันอีกว่านักท่องเที่ยวนักเดินทางที่จะไปปีนเขาขึ้นภูเขาไฟ Fuji นะฮะมักจะต้องมาขอพรที่นี่กันก่อนนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับไปแล้วได้กลับลงมานะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับที่แห่งนี้นะครับผมศาลเจ้าแห่งนี้นะครับเขาได้มรดกโลกทางวัฒนธรรมร่วมกับภูเขาไฟ Fuji ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นของคู่กันเลยเนาะก็เกือบเกือบ สองพัน ปีแล้วนานมากเลยนะฮะก่อสร้างมาใครที่จะมาชม Sakura นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรอบๆวัดนี่คือจัดเต็มมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ Sakura ที่นี่นะฮะบานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ก้อนหินมาให้กิน แหละ <laughs> แต่ที่กินก้อนหินอันนี้ก็ตายสิลูกคะ แหละ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Vlog Fuji Sakura นะครับผมปีนี้ก็เรียกว่าใกล้ full bloom เต็มทีแล้วนะผมใครมากลางเดือนเมษาก็ขอให้โชคดีนะครับผมขอให้ฝนที่กำลังจะตกทั้งสัปดาห์นี้ไม่ทำให้ Sakura ร่วงหมดไปซะก่อนนะครับผมและที่สำคัญคือขอให้เห็น Fuji ไม่โชคร้ายแบบพวกเรานะครับอันนี้คือ vlog นี้นะครับถ่ายทำสองวันนะฮะไม่เห็น Fuji ซังเลยนะครับผมอ๋อแอบเห็นนิดนึงตอนเปิด vlog เนาะซึ่งอยู่ในโรงแรมนะครับผมเรียกได้ว่าไม่เห็นเลยแล้วกันเนาะเรียกได้ว่าเป็น vlog Fuji ที่ไม่เห็น Fuji เลยนะครับและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ vlog แบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับส่วนใครมีสถานที่อื่นๆแนะนำสวยๆอยากบอกเพื่อนๆหรือว่าอยากให้พวกเราไปนะครับคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับ vlog นี้นะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะน้องไม่อากับ daddy เรียกแล้วนะฮะโอเคน้ำใสไหมลูกโอ้ถ่าย vlog ใหญ่เลยถ่ายถ่ายวิดีโอเลยเหรอลูกเพิ่งขวบห้าเดือนนะหัดเป็น vlogger ตัวน้อยแล้วนะฮะ โอเคไปแล้วฝากช่องของพวกเราด้วยนะฮะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะเออ <laughs> เก่งมากบ๊ายบาย